สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปกินข้าวโพด แต่ไม่ใช่ข้าวโพดแบบนี้นะ แต่จะพามากินข้าวโพดผัดชีสที่ร้าน Cornner Corn Cheese Fired ที่จ๊อดแฟร์นี่เองพ่อค้าเคลมเลยว่าชีสร้านนี้ยืดได้สุดแขนไปเลย แต่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ก็ขอลองพิสูจน์สักหน่อย เริ่มแรกพ่อค้าขอใส่เนยขาว เตรียมกระทะให้ร้อนก่อน พ่อค้าร้านนี้อัธยาศัยดีมาก เมื่อกระทะพร้อมแล้ว จากนั้นก็ใส่ข้าวโพดไปแบบจุกๆถ้วยที่หนึ่งถ้วยที่สองยังไม่พอถ้วยที่สามแต่แอบเห็นพ่อค้ายิ้มเบาๆแอบคิดอะไรกับเราปะเนี่ย จากนั้นพ่อค้าก็ปรุงรสชาติใส่เกลือใส่น้ำตาล ใส่นมเพิ่มความนัวเล็กน้อย จากนั้นก็นมข้นหวานเป็นหนึ่งกลูแต่ใส่ขนาดนี้เบาหวานกวักมือเรียกแน่เลยล้อเล่น เมื่อใส่ครบแล้วพ่อค้าก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน แต่ดูจากลีลาการผัดแล้วพ่อค้าเคยขายไอติมผัดมาก่อนแน่ๆเลย หลังจากที่ผัดอยู่นานทุกอย่างก็เริ่มซึมเข้าเนื้อข้าวโพด เลยว่าหอมสุดๆจนผมเริ่มอดใจไม่ไหวแล้ว ขอกินข้าวโพดตรงนี้ก่อนละกัน พ่อค้าเห็นแล้วตกใจ บอกว่าใจเย็นๆใกล้เสร็จแล้ว พ่อค้าจึงได้ใส่ชีสแบบเต็มพิกัดไปเลย พ่อค้าดูรีบมากเลยอะสงสัยกลัวเรากินข้าวโพดหน้าร้านจนหมดหรือเปล่าวะ แต่ผัดไปผัดมาชีสมันเริ่มยืดแล้วอะทุกคน พอพ่อค้าเริ่มจะหยุดผัดเราก็เลยขอให้ผัดอีกนิดนึง พ่อค้าก็ใจดีผัดต่อให้ เชื่อสิว่าพ่อค้าแอบมีใจให้เราแน่ๆหยุดเพ้อเจ้อเข้าข้างตัวเองแล้วมาโฟกัสที่ของกินก่อนไหม ทุกคนดูมันสินี่มันข้าวโพดผัดชีสหรือนัตโตะกันแน่เนี่ย ยืดได้ใจมาก เมื่อพ่อค้าเห็นเราตื่นตาตื่นใจ พ่อค้าเลยยืดให้เห็นบุญตาอีกครั้ง สุดท้ายพ่อค้าบอกว่าเหนื่อยแล้ว แบ่งใส่กล่องเลยละกัน แต่นึกว่าพ่อค้าจะให้เราทั้งหมดกระทะเลย ที่แท้ก็แบ่งให้ลูกค้าคนอื่นนี่เอง หลงผิดนึกว่าพ่อค้ามีใจให้เราอยู่ตั้งนาน แต่ไม่เป็นไรข้าวโพดผัดชีสก็จะเยียวยาเราเอง ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอยคอ แฮะรอคอย ดูชีสมันสิเชื่อแล้วว่ามันยืดได้สุดแขนจริง ๆ หลังจากที่ได้ลองชิมข้าวโพดผัดชีสแล้วอื้อหือหอมทั้งชีสทั้งข้าวโพดรสหวานหอมกันมันดีมาก ใครที่มาจ๊อดแฟร์ร้านนี้ห้ามพลาดเลยนะ ต่อไปเราจะไปรีวิวร้านไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย